สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตเกาะติดชีวิตน้องๆ G-Junior ทั้ง สิบสอง คนกันเช่นเคยนะครับสำหรับการฝึกซ้อมเพื่อทดสอบในเลเวลที่ หนึ่ง ในธีม My Show ที่น้องๆเป็นคนเลือกเพลงที่จะร้องเอง ซึ่งทีมงานได้เลื่อนเวลาฝึกซ้อมให้น้องๆอีกหนึ่งอาทิตย์ครับ เพื่อที่น้องๆจะได้ทำการทดสอบครั้งนี้ให้ออกมาดีที่สุดครับผม
แค่อยากจะดูแลเธอเท่านั้นไป
ไม่ได้ต้องการ
No ไม่ได้ต้องการต้องการต้องการ
ต้องการ
ต้องต้องการเอ๊ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น เธอก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ มา มาเลย อยากให้เธอได้ค้นไปถึงหัวใจ เลย เข้าใกล้ๆกันมาพิสูจน์
Baby wait a minute เรียมาที่ปาร์ตี้เอาไว้ให้เต้นกันเต็มที่ไม่มีรักแท้ที่นี่รู้ว่านะเธอจะตกหัวใจ
เอ่อ มันมีเพี้ยนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เธอเธอเธอร้องเพี้ยนสูงไปนิดหนึ่ง
Only only you เธอรู้หรือเปล่า เธอคือคนที่ฟ้าส่งมาใช่ไหม
มันไม่เพราะเลยอ่ะ เพราะ
อะไรคือไม่เพราะ
มันแบบในหูกวางใช่ไหมมันรู้สึกแบบ มันเพี้ยน
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าลิสไม่ไม่รู้สึกชอบเพลงนี้
ก็
เพราะลิสก็เลย
แล้ว
ไม่เพราะลิสก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้มันไม่ใช่ของของของเธอเธอรู้สึกอย่างนั้น แต่ละคนมีความน่าเป็นห่วงที่แตกต่างกันไปเราก็จะไม่บอกว่าใครน่าเป็นห่วงอะไรมา บางคนที่ร้องดีอยู่แล้วได้อยู่แล้วเราก็เราก็จะหาข้อบกพร่องของเขาแล้วก็เอามาแก้ไขให้เขาดีที่สุดให้ได้ คือครูไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าใคร perfect ที่สุดฮะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนมีข้อบกพร่องแตกต่างกันไปจะมากจะน้อยก็ก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดคือ attitude ของนักเรียน เราอยากให้เขาไปเป็นศิลปินที่รักการร้องเพลงอย่างจริงๆจังๆ แล้วก็ตามหาฝันมีสติ อีกอันหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือ ความมีระเบียบวินัยในการฝึกฝน ซึ่งเรามักจะพูดตลอดเวลา
หลังจากเรียนร้องเพลงแก้ปัญหาที่แต่ละคนมีกันไปแล้ว ก็ยังมีการเพิ่มเติมความรู้ในด้านทฤษฎีการร้องเพลงให้น้องๆอีกด้วยครับ
สมมติว่า one two three four เป็นคำร้อง แล้วก็ร้องเฉพาะ พอดีเพลงนี้มันมีสี่คำ อ๋อมีห้ามี and ด้วย นะ บรรทัดแรก ลองดูนะครับ ช้าๆนะ one two three four one two and three four one three and four and one two four four ต้องยาวนิดนึงอย่าเป็น four ถ้า four ก็สั้นอีกแล้ว ก็คือตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
วันนี้ที่เราเราให้ครูไก่ มาสอนเรื่องพื้นฐานโน้ตเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆเพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้ถึงความจำเป็นของการรู้โน้ตเพราะว่าถ้าอ่านโน้ตเป็น สัดส่วนตรงนี้ถูกต้อง มันบางทีมันสื่อสารกันมันก็จะง่ายขึ้นเป็นภาษาสากลเพราะว่ามันมีความจำเป็นครับสำหรับเด็กๆที่ที่เริ่มเริ่มเริ่มร้องเพลงถ้าเกิดเรียนรู้เรื่องโน้ตอย่างนี้ด้วยน่าจะมีความจำเป็นสำหรับเขา
กลับมาติดตามการเตรียมพร้อมเพื่อทดสอบในเลเวลหนึ่งของน้องๆ G-Junior กันต่อในครั้งหน้านะครับ วันนี้จบการอัปเดตแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ